เดี๋ยวเราจะพาไปดู Wallpaper ของพนักงานในออฟฟิศของเรากันนะครับ ว่าแต่ละคนตั้ง Wallpaper ไว้แบบไหนกันบ้าง แนะนำเด็กๆทำใจก่อนดูเยอะๆ เริ่มจากใครกันเลยอ่ะเริ่มจากมึงก่อนเลยดิ <laughs> มึงมึงคือสารตั้งต้นที่กูต้องถ่ายคลิปนี้ มันยังไงเพื่อน Wallpaper ของคุณคือ
ไอ้หนุ่มใส่หมวกกันน็อกทำงาน
ไอ้หนุ่มใส่หมวกกันน็อกทำงาน มันทำไมครับ
ปลอดภัยไว้ก่อน ใส่ถุงก่อนแทง ตัวอย่างที่ดีของเยาวชน
คือกูขึ้นมาตรวจงานเนี่ยกูเอ๊ะกับของมึงก่อนเลย ไอ้หนุ่มคนนี้
บอกว่าคุณจะได้ใส่
Avengers!
นี้เนี่ย
อันไหน <laughs> อันนี้คืออะไร อันนี้คือวิดีโอ มีใครบ้าง มีใครบ้างอเวนเจอร์มึง
โอ้มีอาร์มสามช่องเลยซื้อสล็อตไว้เยอะ
อันนี้ อันนี้
อันนี้คือเช็ดเช็ดกล้องเนี่ย
อ่า เช็ดกล้อง เช็ดกล้อง
เช็ดกล้องเช็ดกล้อง
อันนี้ทำอะไร
อันนี้แต่งหญิงขัดห้องน้ำ
หนังสั้น หนังสั้น หนังสั้นที่ไม่ได้ on อันนี้น้องคนนี้
อันนี้ช็อตส่งสายตากันและกัน
แต่แต่หนุ่มคนนี้มันยังไงเนี่ย
อันหนุ่มคนนี้นักเต้นเท้าไฟ
อ๋อ นักเต้น
ตัวเป็นเม่นเต้นไฟ
ไหนไหนมึงยังไง
ยังพี่ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
อ่าไหนขอดูไว้บ้าง น้องรักเหรอ
ตอนแรกผมก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้พี่
อันไหนวะ ไหน โอ้ยอ๋อคือสลับกันของคนนี้สลับกันเออเออ
สลับกันสลับกัน
แล้วมีคนนี้ด้วยแต่ว่าคนนี้มาเป็นวิดีโอพี่
อันไหน อะไรอะไรมันยังไง ทำไมนะ
เนี่ยผมว่าจะเอานี่เบจิต้า
อ๋อเป็นเวจิต้าอยู่ตอนนั้น
เชี่ยเหมือนเหมือนไก่จัดเลยใคร
เบจิต้าเบจิต้า
เอ้าคนเรามันก็ต้องมีร่างทอง
อ่า
ต้าไง
อ๋อร่างทองร่างทองหนักทุกคนจริงๆนะ
โอ้โห
เออ
ไม่ต้องพูดถึงอันนั้นแหละ
ไหนไหนไหนของพี่นัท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 ได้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  อ่าคุณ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 โน่คุณโน่เอาทำไมมาครึ่งนึงกันเนี่ย
Double
อ๋อ double อ๋อแล้วแล้วแล้วอันนี้อันนี้ทำไมถึงเป็นแรงบันดาลใจในการเอามาตั้งภาพโป
อ๋ออ๋อมีคนบอกว่าให้ผมตั้ง
มีคนบอกให้ผมตั้งใครวะน้องที่แสนรัก
ใช่
น้องที่หัวเหมือนเหมือนไก่ก็พูดไปดิ
ซุปเปอร์ไซย่าพี่ซุปเปอร์ไซย่าเออพี่ไปใส่ร้ายเขาอ่าของแสนของแสนของแสน
นี่ในกด
เอ้ยไม่เอาทำไมคนรักมึงเยอะจังวะ
ไปไปดูได้นะเขาโฆษณาเพื่อนผมเล่นนี่
อ่า
แมวนำโชคจากโออิชิ
ของดีของดีของดีโอ้แล้วจังหวะกูกำลังขำพอดีในคลิปลองเพลงดิลองเพลงดิจังหวะขำพอดีโอ้ยขำโยกเลยเอาของเจของเจของเจ
มันมองนี่
เฮ้ย
ของจอเลย
รับหัวหน้ารับหัวหน้า
มีสีแดงด้วย
อะไรอะไรของมึง
กูไม่น่าไปเชื่อหมอเลยนะ หมอบอกกายภาพเลยไอ้นี่ไง
เออ เออ
ไปเลย
เออ
นี่อินซีแดง
กลายเป็นเมีย
นี่เขาเป็นอินซีแดง
เอ อกายภาพกายภาพเว้ยเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันว่าที่ทำงานของเพื่อนๆมีพวกตั้งวอลเปเปอร์แปลกๆแบบนี้หรือเปล่าถ้ามีก็คอมเมนต์กันมาหน่อยว่าเขาตั้งรูปอะไรกันบ้างนะครับแต่ที่นี่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าบางนาไม่มีใครเกินเรา